เป็นผู้หญิงทั้งหมดอะเราก็ไม่ค่อยรู้สึกว่าเอ้ยมีคนแปลกๆมาแถวนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็สะดวกดีนะคะ เพราะเวลาช่วงที่มันแน่นๆอ่ะบางทีผู้หญิงเราโดนว่าขับรถไม่ค่อยเก่งเหมือนผู้ชายอะไรเงี้ยมีที่จอดรถให้เลือกได้เยอะๆก็ดี เพราะบางทีพอเรามันเต็มมากๆเราไม่มีที่จอดต้องจอดขวางจอดอะไรเงี้ยมันก็ลำบากห่วงรถด้วยอะไรด้วย
ขณะที่คุณมณีวันใจบุญผู้ใช้บริการครั้งแรก บอกว่ารู้สึกปลอดภัยที่มีพื้นที่จอดรถสำหรับผู้หญิง อีกทั้งยังสะดวกโดยไม่ต้องวนหาที่จอดรถให้เสียเวลา
ก็คิดว่ามีความมั่นใจ100%มากกว่าค่ะ ก็เลย ทำอย่างเงี้ยมันดีแล้วอะค่ะ คือความปลอดภัยสูง เราคือเราไม่ต้องกังวลด้วยอะค่ะ ว่า คอยระมัดระวังหลังหน้าหลังว่าถ้าเราจะขึ้นรถหรือลงรถเราจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันสบายมากอะค่ะ
นอกจากสนามบินสุวรรณภูมิแล้วในส่วนของท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย และท่าอากาศยานภูเก็ต ก็ได้เปิดให้ใช้บริการ Ladies Parking Zone แล้วเช่นเดียวกัน ซึ่งการจัดพื้นที่จอดรถเฉพาะผู้หญิงจะเป็นการช่วยป้องกันปัญหาอาชญากรรม ที่ผู้หญิงมักพบเจอในลานจอดรถทั่วไปได้เป็นอย่างดีกษกรประดับมุกถ่ายภาพ อรุสาพรหมออสข่าว 5 หน้า 1 รายงาน
คือต้องมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะคะ คือไม่ได้ทำเป็นโซนแล้วก็ปล่อยให้ใครมาจอดก็ได้
เอาถ้าเกิดเป็นแบบประเภท2นะฮะเข้าไปจอดเนี่ยจะแยกได้ไหมเพราะประเภท2เนี่ยนะ
ผมว่าถ้าถือเป็นเพศสภาพ
ไม่ใช่
คิดว่าน่าจะได้จอดใน
ที่มันเป็นคุณผู้หญิงนะ
นะก็เนี่ยต้องเอาให้ชัดนะคืองั้นแสดงว่าตอนสติกเกอร์เนี่ยที่มีแบบตัว
พื้นที่ Ladies Park นะคะ
P แล้วมีรูปคุณผู้